มีของเก่าขายด้วย เท่นะ เราจะมีโชคปะเฮ้ย ที่มีแสดงนิทรรศการภาพต่างๆใดยาวๆไปสุดนู้น เท่มากเลยอะโอ้ย <laughs> เท่มาก
Si el otro día me dice la abuela de, de Martín, de los niñitos, ay, ¿sabes lo que me dijo?
Look at that cheese. Oh Lord. Oh Lord. เป็นเมืองที่มีความสะอาดสูงมาก นี่น่ารักมากเลย นี่ My favorite ได้ชาพอดีเลย ชาเขียว คือเราสั่งไอติมตอนไหนอ่ะ <laughs> รวยแล้ววันนี้อ่ะจริง Look at the amount of traffic lights over there. <laughs> Look at them. Okay, I think I was about to walk fifty minutes to my hotel. Let's see. ไปหาน้ำกินกัน โอเค ไม่มีแก๊ส <laughs> มันอยู่บ้านเลย
Solo el agua? Only this?
Yeah.
One and twenty-nine.
Okay, I hope it's
Perfect.
สวยมาก สะอาดด้วย แล้วที่นี่ก็จะมีแบบถังขยะ อยู่ทุกแบบว่าสิบเก้ามั้งดูดิ สะอาดมากเลยอะชอบ Did you see my nails? They're so cute. <laughs> นี่ทางจักรยาน แล้วก็มีทางนั้นอีกหนึ่งสองอย่างละสองเลนด้วย แล้วก็ไม่ได้ใช้ที่เยอะด้วยอ่ะ แล้วก็มีทางเดินอีก มันเท่มากอ่ะ ดูตรงนี้ สวยมากอ่ะ แต่ป้ายจราจรนี่เล็กอ่ะ ตัวหนังสือเล็กอ่ะ ตอนนี้แมปเขียนว่า อีก สองจุดหก <laughs> กิโลเมตร จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันบอกว่าจะถึงภายในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาที โอ้ยที่นี่แบบพื้นที่สีเขียวเยอะมากอะปลูกต้นไม้มีทางเดินเยอะใหญ่มากชอบ อยู่นี่แบบ ศิลปะมันเยอะซะจริงๆ อยู่ตรงไหนเนี่ย มองไม่เห็น โยกี เห็นไหม ลมพัดเก่งมาก แล้วมันก็จะหมุนกลับไป ท้องฟ้าสวยมาก สวยมากจนอยากร้องไห้ <laughs> มีทางเดินบนสะพานกับ ทางจักรยานบนสะพานด้วยนะ เท่ ใกล้ถึงแล้ว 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 All the birds, they are so free. สวนสาธารณะใช่หรือไม่ มาสู่ โปมันที ไปทางนี้ได้ เอ้ย เปิด เก้าโมงถึงสี่ทุ่ม จะ ในเดือนนี้ แต่น่าถึงจะเปิดถึงห้าทุ่ม วิ ดีเนาะ Is it for delivery or something? They are still wrapped. Or To not get dirty. Oh, actually, they are delivered. This one. I was delivered on the thirteenth, right? thirteenth of January. <laughs> Cool. Another one. <laughs> Also another one. <laughs> It's about one kilometer. ดูนะคะอยู่ตรงไหนอะตรงนี้อะแต่ไม่รู้เดินขึ้นตรงไหนอะเธอมันเข้าตรงไหนวะ โอ้อยู่โน่น โอเค อยู่ตรงโน้นไอวีบาจิฮ่าฮ่าฮ่าเข้าตรงไหน เข้าตรงไหนอ่ะเข้าไม่ได้หรอกคุณพี่ เดินทางนั้นก็ล็อกเมื่อกี้แต่ว่าเขาจะให้อ้อมปะจะให้เปิดปะอุ้ยเปิดได้ด้วย thank you ครับ ฮ่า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 ไม่ต้องเดินอ้อม แล้วมันให้เข้าตรงไหนจริงๆแล้วอะให้เดินตรงไหนลำบากยากแสนเออข้างหลังนี้มีปะมีปะดูดิไม่ได้ด้วย เข้าไม่ได้ด้วยอุ๊ย ให้ทำอะไรจริงๆแล้วอ่านไม่ออก Ask your access ต้องไปเช็คอินตรงนู้นเหรอ เดินมาชั่วโมงครึ่ง <laughs> It's right here. Where's the card? Can I? Oh, it's here. Okay. ห้องใหญ่จัง อุ้ยได้เตียงเดียว <laughs> It's not like that. Okay. เย้ อุ้ยห้องหอม น่าหยือมาก ห้องหอมจังเลย Get do I get the sea view? I do! Oh my god! Oh Lord.
โรงแรมอยู่นู่น แต่ว่า Wi-Fi มาถึงนี่ที่ป้ายรถเมล์อะ Actually, it's seventeen degrees, but I'm freezing. <laughs> ตอนแรกรอรถบัสแล้วก็ เขาบอกว่าเขาไม่รับ ไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบแค่ขึ้นจากสนามบินหรือเปล่า แต่ว่ามันก็จอดอยู่ตรงนั้น มันก็น่าจะรับเปล่า โอ้ยจะได้กินโบบะหรือเปล่า ไม่ใช่ มันคือชูโรส มันคือร้านไอติม อยากกินโบบะ ที่เนี่ยเหมือน ถึงแล้ว จะมาซื้อเค้กร้านนี้ นี่ได้มาแล้ว Look, why is there so many mushrooms? Glass face on it. เอ๊ะแค่นี้เค้กของเราก็จะไม่ เอ๊ะ <laughs> เท่จังมีฮีเตอร์เลยอากาศแค่สิบเจ็ดองศาเองนะ มันรสชาตินมโอ๊ตอย่างเดียวเลยอะมันลาเวนเดอร์ตรงไหนอ่ะ เรามาชิมร้านนี้กัน เออ อืม <laughs> เพลงอ่ะ โอ๊ยเปิดไม่เป็นเออเปิดได้แค่นี้มั้ง โอเค ขอแบบดูดได้ไหมคะ <coughs> โอ้พระเจ้า น้ำประเทศนี้อร่อยอ่ะ ปกติแบบน้ำแบบน้ำแร่มันจะแบบเป็นแบบ แบบแปลกๆอะอยู่ในปากอะ เยอะมากเราเราจะกินหมดไหมเนี่ยตำไทยแต่ว่าปลาร้าหอมมากแบบหอมมากอะมีแคบหมูด้วยอะเธอ กินหมดไหมคุณพี่ ได้เยอะมาก จัดจานสวยละ ส้มตำก็อร่อยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนถั่วแขก เป็นกรุบกรุบกรอบกรอบ กุ้งตัวใหญ่มาก อืม กินไม่หมดทำไงดีคะ <laughs> อืม <laughs> มันเละ ไม่เละ อุ้ยน่ากินมาก อันนี้แบบสงสัยว่าคืออะไร จะดูเนื้อชีสเนี่ย อุ้ยดูน่ากินมากอะ ชิม ไฟตรงนี้มัน พังอ่ะ มีริบส์ อร่อย เอ้ยเปรี้ยว อืม ชีสแต่อร่อย ที่จะพูดก็คือ เมืองเนี้ย คล้ายบาร์เซโลนามาก แบบ ปลูกต้นปาล์มเยอะๆ แล้วก็ตึกรามบ้านช่อง เหมือนกันอย่างกระถอดมาเลย ถนนก็เหมือนกัน แบบ เหมือนอะเหมือนมากอะ ถ้าไปมาดริดอะจะไม่ไม่ใช่แบบนี้ จะแบบจะแบบอีกแบบหนึ่งเลย จะแบบ มาดริดก็จะแบบ อีกแบบหนึ่งจริงอะคือมันไม่เหมือนกับที่นี่กับที่บาร์เซโลนาเลย แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้บาร์เซโลนาเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไปมา เกินสิบปีแล้วมั้ง อร่อย แล้วอันนี้คืออะไร เฮ้ยมันเป็นลิปจริง ลิปภาษาไทยเรียกว่าอะไร อืมมันอร่อยมาก อันนี้ได้น้ำแข็งน้อย <laughs> อืม เฮ้ยเค้กอร่อยมาก ไม่หวานเกินไป เฮ้ยอร่อยมาก <coughs> ตรงพื้นมันจะเป็นบิสกิตใช่ไหม มันดูเป็นเละๆแต่ว่า มันกรอบอะ มันคริสคอสมากเลยอ่ะ อืม ชีสอร่อยมาก คลิปกินเค้กยาวกว่าคลิปนี้ ยาวกว่าคลิปวันนี้ทั้งวันเลย วิวสวยมาก สวยแบบ ไม่เคยเห็นน้ำที่ไหนแบบสีเขียวฟ้า เราไล่สีกันเป็นเหมือนออมเบรแบบนี้มาก่อนในชีวิต แต่ลมแรงมาก สิบเจ็ดองศาแต่หนาวมาก หนาวอะไรคุณพี่ ขนาดเมื่อเช้าตอนมาถึงประมาณสิบโมงกับสิบเอ็ดโมง สิบเจ็ดองนะยี่สิบองศา ยังหนาวเลยอ่ะ แบบลมพัดแล้วมันหนาวอ่ะ ก็หน้าหนาวอะเนาะ ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง บลูเบอร์รี่ เดินไปห้าโลวันนี้ก็คือ <laughs> คอยดูว่าพรุ่งนี้จะปวดขาหรือเปล่า เสียงดังมาก เพราะว่าเปิดหน้าต่าง กลัวหายใจไม่ออก เปิดแอร์ไม่เป็น <laughs> เฮ้ยอร่อยมาก ชิ้นละหกจุดเก้าจอกโอเค Thank you วันนี้แหละ แล้วนอนกี่โมง Thank you for today นะคะ บอกตัวเอง เก่งมาก